กำหนดเวลาของพิธีมงคลจุดเทียนจักตอกสานพระมีเพียง 3 วัน เริ่มต้นไปจากความเชื่อที่มีต่อดงหอหลังวัดเหล่าป่าตาล ว่าเป็นที่สถิตของเจ้าแห่งป่าหรือผู้ปกปักคุ้มครองหมู่บ้านในช่างเคิ่งอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ โดยชาวบ้านนับถือต่อกันมายาวนานว่าขุนหลวงวิลังคะ หรือผู้นำลัวในตำนานพื้นเมืองเป็นบรรพชน หากทำงานสำคัญจะต้องบอกกล่าวให้รับรู้ ผ่านทางเฒ่าจ้ำหรือผู้นำจิตวิญญาณ ซึ่งปีนี้มีเสมอบุญรังรับช่วงต่อ ก่อนให้กำลังใจชาวบ้านร่วมประกอบพิธีบุญให้ลุล่วง เพราะคราวนี้ต้องร่วมกันจักตอกสานพระขึ้นจากไม้เฮียหรือไม้ไผ่นับพันเส้น ให้เป็นพระพุทธรูปประจำวิหารวัดเหล่าป่าตาล แม้ไม่มีฝีมืออย่างช่างศิลป์ แต่มาร่วมกันด้วยพระด้วยมีดคนละเล่ม ตัดไผ่คนละลำมารวมใช้ในงานสานพระ ตามคติผสมผสานมาจากไทยใหญ่ที่สานพระขึ้นจากตอกไผ่ แผ่อิทธิพลมาถึงดินแดนล้านนา สอดคล้องกับพุทธประวัติ ว่าพระเจ้าพิมพิสารสร้างวัดแห่งแรกในพระศาสนาขึ้นจากไผ่โดยจะสำเร็จเป็นองค์พระในเวลา 49 วัน
คนเนาะมีหลายเผ่ารวมกันและมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจของคนเนี่ยจะต้องได้ร่วมกันสร้าง อะไรอย่างขึ้นมาสักอย่างเพื่อที่จะให้ เป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นสิ่งที่ ศูนย์รวมจิตใจของเขา สิ่งที่จะทำขึ้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยวัสดุของ ที่เฮาเนี่ยในชุมชนเขามีโดยเฉพาะไม้ไผ่คิดว่าเอ๊ะในทางพม่าเนี่ยเขาได้เอาไม้ไผ่เนี่ยมาสานตอกพระแต่ในแม่แจ่มนี่ยังบ่มี น่าจะในเมืองไทยเนี่ยมีมันเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเมืองแจ่มเนี่ยมันมีไม้ไผ่อยู่แล้วลองมาคิดว่าเอ๊ะ ลองเอาไม้ไผ่มาสานเป็นพระเนี่ยน่าจะดีเพราะว่าชาวบ้านทุกคนเนี่ยจะได้ช่วยกัน
เรื่องการทำเนี่ย ชุมชน เขามีความถนัดในด้านไหนนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ที่ชุมชนชำนาญเนาะ แม่บ้านก็ไปช่วยกันทำเกี่ยวกับเรื่องด้านอาหาร ด้านการต้อนรับ หรือว่าผู้สูงอายุก็ ฝ่ายผู้หญิงก็เกี่ยวกับเรื่องประดับดอก แปงสวย นะครับสวยเตียนเนาะแล้วก็ทางผู้ชายเขาก็ จักตอก แบบจักตอกสานพระเนี่ย
ตั้งแต่มีตู้เย็นมีหม้อหุงข้าวไฟฟ้ามานะคะ วิถีของการนึ่งข้าวเตาไฟแบบนี้ก็แทบจะไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วนะคะ แต่ว่านี่เป็นชีวิตของคนเมืองแจ่มนะคะ ในอดีตค่ะที่ยังได้เห็นกันอยู่นะคะ ที่งานวันนี้ค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะแม่
ปิ้งจีน
ปิ้งจิ้นเนาะก็คือการย่างหมูนี่แหละโอ้เดี๋ยวจะไปกินกับอะไรคะ
กินกับเกลือ
กินกับเกลือ
กับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว อิ่มเลยเนาะเป็นสูตรของที่นี่นะคะ วันนี้เนี่ยมีหลายคนเลยเขาเตรียมกับข้าวกับปลามานะมาทำเตากันที่ลานหน้าพระวิหารนี่แหละค่ะ แล้วก็พร้อมกับเรื่องเล่านะคะ กับคำว่าแจ่มหรือว่าคำว่าแจ่มในอดีตหมายถึงขาดแคลนค่ะ ซึ่งคนสมัยก่อนจะต้องเลาะเนื้อกันเก่งๆเลยเพราะว่าชิ้นเล็กชิ้นน้อยนำมาปรุงเป็นอาหารได้นะคะ ก็เป็นวิถีที่เห็นในงานบุญจักตอกสานพระที่วัดเหล่าป่าตาลอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเจียงใหม่เจ้า วิถีของการหุงข้าวต้มแกงด้วยเตาฟืนย้อนกลับมาในชุมชนเมื่อถึงงานบุญใหญ่ โดยชาวบ้านนำของจากครัวคนละเล็กคนละน้อยมาร่วมกันจนเป็นธรรมเนียมงานบุญของวัด ย้อนได้ถึงตำนานเมือง ว่าหญิงชราชาวลัวเป็นผู้ปิ้งปลาครึ่งตัวมาถวายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระมหากัจจยนะ ในคราวจาริกยอดดอยอังกา หรือดอยอินทนนท์ จนเป็นที่มาคำรำพึงเรียกเมืองแจม หรือหมายถึงอดอยาก โดยการร่วมใจเช่นนี้เกิดขึ้นตั้งแต่แรกบูรณะวัดเหล่าป่าตาลขึ้นจากวัดร้าง พบเพียงเศษซากฐานอิฐบนเนินแนวดงป่ารกทึบใกล้ธารน้ำลำห้วยแม่ปาน ซึ่งอดีตมองเป็นแดนต้องห้ามเล่าคู่มากับเรื่องราวลี้ลับที่ชาวบ้านไม่กล้าก้าวล่วง ต่อมาเกิดการฟื้นฟูพื้นที่ จึงลงแรงกันช่วยทำวิหารจากแรงคนในหมู่บ้าน โดยปราศจากเครื่องจักรทุ่นแรงใดๆ และร่วมกันหล่อพระประธานและศาลพระ เตรียมขึ้นแท่นประดิษฐานในวิหารสลักจากไม้ทั้งหลัง ด้วยคติความเชื่อล้านนา
ชาวบ้านเนี่ยจะมีความเชื่อมีความศรัทธาของเวลาจะทำงานไม้ไผ่ ไม้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของไม้ไผ่มันก็คือไม้มุงเมือง ไม้มุงเมืองจะขึ้นในที่ลับ ได้ขึ้นที่สูงดอยสูง มันเป็นไม้ที่เป็นไม้มงคล เวลาจะปลูกบ้านปลูกเรือนหรือว่าสร้างกำแพงเมืองที่อาคารที่อยู่อาศัยของคน ถึงตั้งแต่ชนชั้นปกครองถึงชนชั้นล่างเนี่ยจะใช้ไม้นี่เป็นไม้ เปิ้นว่าไม้พิเศษจะต้องสร้างเป็นอันแรกถ้าเป็นไม้มงคลมาเป็น เปิ้นว่าตัวเชื่อมโยง ความเชื่อเนาะคือมีสิ่งที่มีปกปักรักษาที่มันมุงบ้านมุงเมืองให้เป็นสิริมงคลต่อชาวบ้านเพื่อเป็นกำลังขวัญและกำลังใจครับ
ใช้ ความไม่เป็นของชาวบ้าน ความบ่เป็นของชาวบ้านเนี่ยมาทำแต่โดยอาศัยวิธีคิดของอาตมาแล้วก็ช่างชัยได้ช่วยกันคิดมาแต่อาศัยชาวบ้านที่บ่ต้องเป็นเลย ขอให้ได้แค่จับมีดจับขวาน จับอุปกรณ์ทำมาหากินของเขานี่แหละแต่เอามาสามารถที่จะเอามาทำเป็น โบสถ์วิหารหรือว่างาน ศิลปะทางพุทธศาสนาขึ้นได้ด้วยบ่จำเป็นต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัยงานพวกนี้ก็ในยุคในก่อนน่ะในอดีตที่ผ่านมาน่ะคิดว่านะคนโบราณก็คงใช้อุปกรณ์เพียงแค่นี้คงจะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ที่จะทันสมัยเหมือนปัจจุบันเนี่ยแต่ การเวลาเนี่ยเขาย้อนไปดูที่ว่าวัด ที่มีชื่อเสียงอยู่ทุกวันเนี่ยล้วนแต่เป็นงานที่ออกมาในลักษณะนี้ทั้งนั้นแล้วงานลักษณะเนี่ย มันบ่มีใครทำแล้ว
กลางปี 2566 นี้มีงานฉลองพระครั้งใหญ่อีกรอบ เกิดจากแรงศรัทธาของชาวบ้านที่หวังสร้างวิหารและวัดจนกว่าจะสำเร็จ เป็นการสร้างใหม่ด้วยคติและวิถีล้านนา ที่ผสมผสานผู้คนหลายเชื้อสาย ทั้งลัวไทยใหญ่ปกากยอ พร้อมกับรักษาหลักฐานทางโบราณคดีภายในวัด ไว้แทนเรื่องเล่าในอดีตของวัดเหล่าป่าตาล น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน